สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนวันนี้พบกับบทวิเคราะห์ประจำวันที่ หก กันยายน สองห้าหกหก เนาะวันนี้บทวิเคราะห์ก็จะเป็นบอลทางฝั่งอาจารย์หยิบยกมาเป็นบอลทางลูเวนครับของทางญี่ปุ่นเนาะทั้งหมด สี่ คู่ แล้วก็จะมีแอบติดทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ที่เป็น เอ เอฟ ซี Champions League เปิดบ้านพบกับฟิลิปปินส์ ยู ยี่สิบสาม เช่นเดียวกัน เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะมารับชมบทวิเคราะห์ทั้งหมดทั้ง ห้า คู่ ห้า ทีมเนี้ย อาจารย์ก็ฝากเหมือนเช่นเดิมเช่นเคยคือ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ได้หาบทวิเคราะห์ดีๆแนวทางบอลดีๆ เพื่อให้ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเป็นแนวทางก่อนกำนำไปลงทุนนะครับผม อย่าลืมสำหรับใครที่อยากรับทีเด็ดโดยตรงกับอาจารย์โต้งก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เลย อาจารย์โต้งปักหมุดไว้ให้ได้เรียบร้อยแล้ว หรืออยากเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติบทวิเคราะห์อะไรกับอาจารย์โต้งก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ อาจารย์จะเข้าไปตอบทุกๆคนนะผมอ่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์ของวันนี้กัน เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่า เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้าง ให้ไปทั้งหมด ห้า คู่ ห้า ทีม ทุกคนได้ตามอาจารย์โต้งตามทุกๆบินไหม หรือว่าหยิบยกบินไหนขึ้นมาตาม อย่าลืมนะ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าเมื่อวานนี้ผลงานอาจารย์เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงกับผลงานอาจารย์บ้าง ไม่พอใจพอใจยังไง เข้ามาพูดคุยในช่องคอมเมนต์ได้ เมื่อวานนี้อาจารย์ให้เลือกเชียร์ทั้งหมด ห้า คู่มีอะไรบ้าง คู่แรกอาจารย์ให้เลือกเชียร์เล็กแฮมเนาะ เล็กแฮมคู่เนี้ยถ้าเพื่อนๆได้เชียร์ในราคาที่เป็นลูกหนึ่งหรือครึ่งควบลูกอ่ะก็กินกินไปครึ่งนึงหรือเจ้า แต่ถ้าเพื่อนๆได้เชียร์ในราคามากกว่านั้นก็อาจจะเป็นเสียนะครับผม แต่คู่นี้อาจารย์ได้ หนึ่ง ลูกพอดี อาจารย์ก็เจ้าไปในบินนี้ คู่ที่สองอาจารย์ให้เชียร์บาร์นสลีย์กับติดโอเวอร์ไว้ คู่นี้ก็ได้บินเสียบิน ก็อาจารย์ก็บาร์นสลีย์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังก็ชนะไป สองศูนย์ แต่ก็ยิงอีกลูกนึงก็ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรก็ได้บินเสียบินไป คู่ที่สามพอร์ตเวลกับคูเรซันดาอาจารย์ก็ให้เลือกเชียร์พอร์ตเวลไปเหมือนกัน คู่นี้ก็ อาจารย์ก็ได้มาที่หนึ่งลูกเนาะมาที่หนึ่งลูกก็จะเอาไปคู่นี้นะครับ ส่วนคู่ต่อมาก็เป็น อาร์ United พบ Falcon อาจารย์ให้เลือกเชียร์ Falcon นะคู่นี้ก็ กับอาจารย์ให้ติดโอเวอร์ไว้ไว้เหมือนกัน คู่นี้ก็ได้บินเสียบินไปก็ Falcon ก็ชนะไปแล้วก็แต่ว่ามันยิงไม่ถึงโอเวอร์เนาะก็ได้บินเสียบิน ส่วนคู่สุดท้ายเป็นทางบอลเช้าเมื่อสักครู่เนี่ยที่เพิ่งจบไปเลยทางชาโปโคเอนเซ่พบกัวรานี่ก็อาจารย์ก็ให้ลองกัวรานี่ไปแล้วก็ให้ติด under ไว้ด้วย ก็จบที่สกอร์ ศูนย์หนึ่ง ก็คู่นี้ก็ได้เต็ม สอง บินเลย ก็ถ้าสรุปกันจริงๆแล้วถ้าเมื่อคืนนี้ก็อาจารย์นะอาจารย์ก็จะได้ทั้งหมด สี่ บิน จะเอาสองบินแล้วก็เสีย สอง บิน ส่วนใหญ่แล้วเมื่อคืนนี้ยังทำกำไรนะครับผมยังติดกำไรอยู่ไม่ขาดทุนนะเมื่อคืนนี้สำหรับใครที่ตามอาจารย์ถ้าตามทุกๆบินแล้วได้ในราคาที่สวยๆนะบางคนเพื่อนๆได้ราคาที่สวยกว่าอาจารย์ก็อาจจะได้กำไรมากกว่านี้ก็ได้โอเคมาวันนี้มาดูกันต่อวันนี้มีทั้งหมด ห้า คู่ ห้า ทีมเหมือนเดิม เป็นทางบอลของทางญี่ปุ่นเนาะลูเวนครับ ก็จะมีคู่เอกเลย อาจารย์ยกมาให้เลยคอนซาโดเล่ซัปโปโรพบโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วก็เป็นทางกัมบะโอซาก้าพบอุรุวะเรดไดมอนด์ เอฟ ซี โตเกียวพบอวิสปาฟุกุโอกะ นาโกย่าแกมปัสเอสพบคาชิมะแอตเลอร์ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม แล้วก็เจอกับฟิลิปปินส์ ยู ยี่สิบสาม เป็นทาง เอ เอฟ ซี Champions League เนาะมาเรามาไล่เรียงกันทีละคู่เลยดีกว่า เริ่มกันที่คู่แรก เดี๋ยวเราลองมาดูราคากันก่อน วันเนี้ยคอนซาโดเลซัปโปโรเปิดมาที่ราคาปอแล้วก็ตอนนี้ไหลลงมาเสมอละ เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์กันทีละคู่แล้วกัน แล้วก็กัมบะโอซาก้าอ่ะยังแข็งที่ราคาเสมออยู่ เอฟ ซี โตเกียวเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกไหลลงมาปอ แล้วตอนนี้เป็นนาโกย่าแกมปัสเอสอ่ะราคาแข็งอยู่ที่ปอเนาะ ส่วนทีมชาติไทยวันนี้เปิดมาที่ราคาสองลูก ตอนนี้ไหลไป สอง สองจุดห้า แล้ว โอ้วันนี้ รู้สึกว่านักลงทุนจะเชื่อถือทีมชาติไทยเป็นส่วนใหญ่ มาเริ่มที่ทีมชาติไทยเลยแล้วกัน ทีมชาติไทย อ๋อขอโทษขอโทษ ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กับฟิลิปปินส์ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมดสองครั้ง ก็เป็นไทยชนะทั้งสองครั้งไม่ว่าจะเป็น ซีเกมกับ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม เมื่อปี สองพันสิบห้า มันสถิติมันนานมากๆๆแล้วนะครับ แต่ก็เป็นไทยชนะได้ได้ได้ทั้งสองครั้ง ก็เป็นชนะราคาครั้งหนึ่งกับไม่ชนะราคาครั้งหนึ่งแล้วกัน เช็คฟอร์มสิบนัดล่าสุดของไทยก่อนเป็นยังไงสิบนัดล่าสุดของไทยแลนด์เราเนี่ยชนะคู่แข่งห้าเสมอสองแพ้ไปสามแล้วก็เป็นการชนะราคาสามครั้งเสมอราคาหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ราคาสามครั้งส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าลงทุนกับไทยก็ยังรุ่มๆดอนๆนะ หนักไปทางขาดทุนซะส่วนใหญ่ ฟอร์มเล่นในบ้านอย่างเดียวเป็นยังไงบ้าง ฟอร์มในบ้านอย่างเดียวของไทยเราเนี่ยคือชนะคู่แข่งห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่ชนะราคาสามเสมอราคาหนึ่งแพ้ราคาไปสี่ถือว่าส่วนใหญ่แล้วก็ถึงแม้จะเล่นในบ้านโอเคแหละเขาอาจจะชนะบ้างแพ้บ้างแต่มันไม่ชนะราคาเราซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ยังขาดทุนเนาะ เรามาเก็บเป็นสถิติเอาไว้ก่อนแล้วมาดูทางฝั่งฟิลิปปินส์บ้างฟิลิปปินส์สิบนัดล่าสุดของเขาเป็นยังไง เอ่อชนะคู่แข่งสองเสมอสามแพ้ไปถึงห้าชนะราคาสี่เสมอราคาสองแพ้ราคาไปสี่ส่วนใหญ่แล้วก็พอๆกันกันกับทีมชาติไทยแล้วเนี่ยครับลงทุนกับฟิลิปปินส์ก็ยังขาดทุนไม่ว่าจะเป็นทีมต่อหรือเป็นทีมทีมรอง เช็คฟอร์มทีมเยือนอย่างเดียวล่ะสิบนัดล่าสุดไม่ชนะใครเลยเสมอไปสองแพ้ไปแปด แต่ชนะราคาไปถึงหกเลยนะเสมอราคาหนึ่งและแพ้ราคาไปสามส่วนใหญ่แล้วฟิลิปปินส์ออกไปเนี่ยไม่ชนะใครก็จริง แต่ประเด็นคือบางทีเจอทีมที่ต่อเยอะๆแล้วเขายิงไม่ผ่านราคามันก็เลยทำให้เขาชนะราคาถึงหกครั้งและแพ้ราคาไปแค่สามครั้งเท่านั้นเองวันนี้มาเจอกับไทยอาจารย์ก็รู้สึกว่าไทยต่อเยอะนะต่อเยอะมากถึงแม้ว่าโอเคเราจะไม่ต่อเท่าสมัยก่อนที่เคยเจอกันมา สามคูณสาม สาม สามจุดห้าเลยอะแต่วันนี้ต่อสองแล้วก็ไหลไปสองคูณสองจุดห้าอาจจะไหลไปช่วงเย็นๆอาจจะไหลไปถึงสามลูกก็ได้อาจารย์รู้สึกว่าไทยต่อเยอะเยอะมากๆเพราะถ้าเท่าที่ดูเนี่ยในบ้านเนี่ยไทยเราก็ยิงไม่ได้เยอะนะครับไทยเราก็ยิงไม่เยอะวันนี้ถ้าจะให้เลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์หน้าบอลไปเลย อาจารย์ว่าฟิลิปปินส์ก็เคี้ยวยากนะมันจะมันจะยิงอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นอาจารย์อ่ะเชื่อขอวัดใจนะวัดใจเชียร์ฟิลิปปินส์ไปแล้วกันถึงแม้เราจะเป็นคนไทยก็ตามนะแต่วันนี้ไทยต่อเยอะ ก็ขอวัดใจเชียร์ฟิลิปปินส์ในในในคู่แรกแล้วกันเนาะมาคู่ต่อมาคู่ต่อมาเลยไปทาง Japan Japan League กันลูเวนคัพแล้วกัน เป็นทางนาโกย่าแกมปัสเอสพบคาชิมะแอตเลอร์คู่เนี้ย คู่เนี้ยนะครับคู่เนี้ยเป็นทางนาโกย่าต่อปออยู่ คู่เนี้ยเป็นทางนาโกย่าต่อปอสิบนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาทั้งหมดทั้งสองทีมเนี่ยเจอมาแล้วทั้งหมด สิบ ครั้งล่าสุดเนี่ย นาโกย่าชนะไปห้าเสมอสองแพ้ไปสามแล้วก็เป็นทางชนะราคาไปหก เสมอราคาหนึ่งแพ้ราคาไปสามถือว่านาโกย่าเล่นเล่นกับคาชิมะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะซะส่วนใหญ่เลยทำกำไรเกินครึ่งด้วยซ้ำไป เช็คฟอร์มสิบนัดล่าสุดของนาโกย่าเป็นไง สิบนัดล่าสุดของนาโกย่าชนะสามเสมอสามแพ้สี่ชนะราคาสามเสมอราคาหนึ่งแพ้ราคาไปหกถือว่าฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเขาเนี่ยถือว่าออกอ่าวนะออกทะเลเลย ชนะแค่สามชนะราคาแค่สามแพ้ราคาไปถึงหกครั้งเลยถือว่านักลงทุนอย่างเรานี่ขาดทุนกับเขาย่อยยับนะเวลาเล่นกับเขาเนี่ย เช็คฟอร์มในบ้านล่ะเป็นยังไงสิบนัดล่าสุดเจ็ดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ไปหนึ่งชนะราคาหกเสมอราคาหนึ่งแพ้ราคาไปสามถือว่าฟอร์มในบ้านมันตรงข้ามกันนะฟอร์มในบ้านเขาโอเคกินยากยิงประตูได้เสียประตูน้อยและก็ส่วนใหญ่แล้วชนะราคาซะส่วนใหญ่ด้วยเราลงทุนกับเขาถ้าเล่นในบ้านถ้าเล่นในบ้านย้ำนะเล่นถ้าเล่นในบ้านถือว่ายังได้กำไร จะมาเช็คฟอร์มของทีมเยือนบ้าง ทีมเยือนอย่างคาชิมะแอตเลอร์สิบนัดล่าสุดชนะคู่แข่งสี่เสมอสี่แพ้สองชนะราคาห้าแพ้ราคาไปห้าถือว่าเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็ยังขาดทุนแต่ยังขาดทุนน้อยๆเนาะเนาะโดยภาพรวมเช็คฟอร์มแค่ทีมเยือนสิบนัดล่าสุดของเขาเป็นยังไงบ้างชนะคู่แข่งสี่เสมอสี่แพ้สองชนะราคาหกแพ้ราคาไปสี่ถือว่ายังทำกำไรเล็กๆนะทำกำไรเล็กๆเมื่อไปเยือนไปเป็นทีมเยือนเนาะวันนี้มาเจอกันกันกับนาโกย่าอาจารย์ อาจารย์ยังรู้สึกว่าโอเคฟอร์มทั้งสองทีมมันมันพอๆกันแหละมันพอๆกันแต่ถ้ามาวัดกันเรื่องในความได้เปรียบของการเล่นในบ้านของการเล่นในบ้านอาจารย์ยังเชื่อว่าวันนี้นาโกย่าแกมปัสเอส ได้เล่นในบ้านยังมีความแน่นอนมากกว่าคาชิมะที่มาเยือนวันนี้ถ้าจะให้เลือกเชียร์หน้าบอลอาจารย์อยากจะให้เลือกเชียร์ไปที่นาโกย่าแกมปัสเอสและฝากอีกอย่างหนึ่งฝากติดสกอร์ต่ำไว้หน่อยเพราะดูจากสถิติแล้วทั้งสองทีมนี้เจอกันมาสิบนัดล่าสุดแค่นั้นพอ ออกต่ำสักเก้าสูงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นวันนี้ถ้าจะให้เลือกเชียร์ ให้เลือกเชียร์หน้าบอลที่นาโกย่าแกมปัสเอสและให้ติดสกอร์ต่ำไว้ด้วยในคู่ที่สอง มาคู่ต่อไปดีกว่าคู่ต่อไปเป็น เอฟ ซี โตเกียวเปิดบ้านเจออวิสปาฟุกุโอกะคู่นี้ เอฟ ซี โตเกียวต่ออยู่ครึ่งลูก แต่ขอดูราคาปัจจุบันก่อนราคาปัจจุบันคือไหลลงมาปอแล้วคู่นี้เป็นยังไงบ้างสิบนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมา เอฟ ซี โตเกียวชนะหนึ่งครั้งเสมอสี่แพ้ไปถึงห้า เอฟ ซี โตเกียวชนะราคาหนึ่งเสมอราคาหนึ่งและแพ้ราคาไปถึงแปดโอเคแหละ เอฟ ซี โตเกียวส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เขาเจอกันอวิสปาฟุกุโอกะเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นทีมต่อเนาะเขาทำผลงานได้ ตรงข้ามกับชื่อเสียงเขามาก เอฟ ซี โตเกียวคือเคยเป็นแชมป์ เจ ลีก แชมป์นู่นนี่นั่นมาเยอะแยะ เคยไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ผลผลงานมันตรงข้ามกับชื่อชั้นเขา พอมาเจอกันกับกันกับ อวิสปาฟุโอกะเนี่ยเขาทำผลงานได้ไม่ค่อยดี ส่วนใหญ่แล้วแพ้ราคา แต่เราจะยังไม่ทำอะไร เราเก็บไว้เป็นสถิติไว้ก่อน เก็บไว้เป็นข้อมูลไว้ สิบนัดล่าสุดของ เอฟ ซี โตเกียวเป็นยังไง ชนะคู่แข่ง สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ เป็นการชนะราคา ห้า แพ้ราคาไป ห้า ถือว่าเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วยังขาดทุนเล็กๆกับเขานะ ฟอร์มในบ้านเป็นยังไงครับ ฟอร์มในบ้าน เอฟ ซี โตเกียว ชนะคู่แข่ง สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ ชนะราคา ห้า แพ้ราคา ห้า ถือว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นฟอร์มโดยรวมฟอร์มในบ้านถือว่าออกอ่าวพอๆกันทั้งคู่ ลงทุนแล้วยังไม่ได้กำไร เช็คฟอร์มอวิสปาบ้างเป็นยังไงครับ อวิสปาสิบนัดล่าสุดเนี่ยชนะคู่แข่ง หก เสมอ สอง แพ้ สอง เป็นการชนะราคาถึง หก ครั้ง แพ้ราคาไป สี่ ครั้ง ถือว่ายังกำไรอยู่เล็กๆ ยังกำไรอยู่หนึ่งช่วงตัวเล็กๆนะ ถึงแม้จะมันจะไม่มากก็ตามแต่ก็ยังกำไรอยู่ถ้าลงทุนกับเขา ฟอร์มทีมเยือนของเขาเป็นยังไง สิบนัดล่าสุดชนะคู่แข่ง หก เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม ชนะราคาไปถึง หก แพ้ราคาไป สี่ ถือว่าโดยองค์รวมๆแล้วก็ยังกำไรกับการลงทุนกับอวิสปาฟุโอกะ ถึงแม้จะเป็นทีมเยือน ทีมต่อหรือเป็นทีมรอง ถ้าลงทุนกับเขายังได้กำไร วันนี้โคจรมาเจอกันกับ เอฟ ซี โตเกียว อาจารย์ยังรู้สึกว่า เอฟ ซี โตเกียวยังผลงานไม่ดี จากสถิติที่บอกกันมา สถิติที่เจอกันกับอวิสปามา อาจารย์ยังเชื่อว่าวันนี้อวิสปามาถึงแม้ว่าจะมาเป็นทีมรองก็ตาม แต่อาจารย์ยังเชื่อว่าวันนี้ถ้าอาจารย์จะให้เลือกเชียร์หน้าบอล อาจารย์ขอเลือกเชียร์อวิสปาฟุโอกะ จะปลอดภัยและสบายใจมากกว่าที่จะไปเลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี โตเกียว วันนี้ในคู่ที่สามอาจารย์ขอเลือกเชียร์อวิสปาฟุโอกะนะครับ คู่ต่อมาเลยเป็นทางกัมบะโอซาก้าเปิดบ้านเจออุระวะเรดไดมอนด์ คู่นี้เป็นบอลชื่อชั้นดีกันทั้งคู่ เปิดมาในราคาเสมอและก็ยังแข็งที่เสมออยู่ เอ่อสิบนัดล่าสุดของเขาที่เคยเจอกันมาเป็นยังไง กัมบะโอซาก้าชนะสาม เสมอสอง แพ้ไปห้า เป็นทางกัมบะชนะราคาห้า แพ้ราคาไปห้า ถือว่า win-win บ้านใครบ้านมันแล้วกันเนาะ แต่ถ้าลงทุนกับกัมบะ ถ้าเป็นลงทุนกับกัมบะ กัมบะยังขาดทุนอยู่นะครับผม เช็คฟอร์มสิบนัดล่าสุดของกัมบะโอซาก้าเป็นยังไง กัมบะโอซาก้าสิบนัดล่าสุดเนี่ย ชนะคู่แข่งห้า เสมอสอง แพ้สาม ชนะราคาห้า แพ้ราคาไปสี่ ถือว่ายังทำกำไรเล็กๆ เล็กๆเลย เล็กๆเลย ใช้คำว่าเล็กๆเลย ในการโดยภาพรวมนะ เช็คฟอร์มในบ้านเป็นยังไง ฟอร์มในบ้านของกัมบะสิบนัดล่าสุดชนะคู่แข่งห้า แพ้ไปห้า เป็นการชนะราคาห้า แพ้ราคาสี่ ก็เช่นเดียวกัน ถือว่ายังแพ้ ยังได้กำไรแค่เล็กๆ เล็กๆจริงๆ เล็กๆมากๆ แต่ถ้าดูในบ้านเขาส่วนใหญ่แล้ว ห้านัดหลังสุดของเขาชนะคู่แข่งไปสี่นะ แพ้ไปหนึ่ง แล้วก็เป็นการชนะราคาถึงสี่ครั้งเลย ถือว่ากัมบะเวลาเล่นในบ้านก็ยังมีความแข็งแกร่งมากๆ ถึงแม้ว่านัดที่แล้วจะฟอร์มหลุดไปแพ้ซัปโปโรมา สี่ศูนย์ ก็ตาม แต่วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้าน ดูซิว่าวันนี้ความมั่นใจจะกลับคืนมาไหม มาเจอกันกันกับอุระวะเรดไดมอนด์ สิบนัดล่าสุดของเขาชนะคู่แข่งไปสี่ เสมอสาม แพ้สาม เป็นการชนะราคาสาม เสมอราคาหนึ่ง แพ้ราคาไปหก ถือว่าโดยองค์รวมๆแล้วเนี่ย ยังขาดทุนกับเขานะและขาดทุนถ้าเป็นส่วนใหญ่ด้วยฟอร์มทีมเยือนของอุระวะเป็นยังไงบ้างครับสิบนัดล่าสุดชนะคู่แข่งสามเสมอห้าแพ้สองชนะราคาสี่เสมอราคาหนึ่งแพ้ราคาไปห้าถือว่าถ้าลงทุนกับ อุระวะเรดไดมอนด์ก็ยังขาดทุนนะก็ยังขาดทุน ยังขาดทุนเลยแล้วดูฟอร์มทีมเยือนของเขา ห้านัดล่าสุดก็ได้ชนะไปสองแพ้สองเสมอหนึ่งแพ้ราคาไปสามชนะราคาสองแค่นั้นเองถือว่าอุระวะเวลาเล่นนอกบ้านโอเคอาจจะยิงประตูได้ แต่คือมันไม่ชนะราคามันไม่ผ่านราคาส่วนใหญ่มันมันมันแพ้ราคาครับแล้ววันนี้มาเจอกันกับกันกับกัมบะอาจารย์อาจารย์ไม่รู้นะว่าทุกคนคิดยังไงบางคนยังคิดว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยกัมบะไปแพ้ซัปโปโรมา สี่ศูนย์ ก็จริงแต่วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านอาจารย์เชื่อว่าวันนี้กัมบะจะปลุกตัวเองขึ้นมาได้ เพราะได้กลับมาเล่นในบ้านมาขอเรียกความมั่นใจ จากแฟนๆในบ้านจากแรงเชียร์ของแฟนๆในบ้านวันนี้กลับมาเล่นในบ้านอาจารย์เชื่อว่าวันนี้กัมบะไม่แพ้อาจารย์จะให้เลือกเชียร์นะให้ให้เลือกเชียร์ให้เลือกเชียร์กัมบะโอซาก้าในคู่ที่สี่มาดูคู่สุดท้ายเป็นคู่บิ๊กแมตช์ของเราประจำวันนี้แล้วกัน ซัปโปโรเปิดบ้านเจอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคู่เนี้ยเปิดมาที่ราคาปอตอนนี้ไหลมาเสมอแล้ว คือชื่อชั้นมันพอๆกันแหละครับแต่ว่าถ้าให้ชื่อชั้นจริงๆเลยอ่ะ มันต้องไปทางโยโกฮาม่าเนาะแชมป์เจลีกหลายสมัยของเรา เจอกันมาแล้วทั้งหมดสิบนัดล่าสุดเป็นยังไงเป็นทางคอนซาเล่ซัปโปโรชนะสามเสมอสี่แพ้สามซัปโปโรชนะราคาไปถึงหกครั้งเสมอราคาหนึ่งครั้งและแพ้ราคาไปสามครั้งถือว่าโอเคแหละซัปโปโรไม่ทำให้ผิดหวังถ้าลงทุนเวลาเจอกับโยโกฮาม่าชนะราคาไปถึงหกครั้งเสมอราคาหนึ่งแพ้สามแต่มันก็เป็นการทำกำไรให้กับทางพวกเรานักลงทุนได้ซะส่วนใหญ่ สิบนัดล่าสุดของซัปโปโรเป็นยังไงบ้าง ชนะคู่แข่งสองเสมอสามแพ้ห้าชนะราคาสี่แพ้ราคาไปหกถือว่ายังทำกำไรให้เราไม่ได้นะขาดทุนซะส่วนใหญ่ถึงแม้ว่านัดที่แล้วจะได้กำจะได้กำลังใจเนาะชนะเปิดบ้านชนะกัมบะโอซาก้ามา สี่ศูนย์ ก็ตามมาเช็คฟอร์มในบ้านเขาเป็นยังไงสิบนัดล่าสุดชนะคู่แข่งห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่ชนะราคาสี่เสมอราคาหนึ่งแพ้ราคาไปห้าถือว่าก็ยังขาดทุนอยู่เล็กๆแล้วกันแต่ซัปโปโรเวลาเล่นในบ้านถ้าทุกคนติดตามมาตั้งแต่สมัยที่แบบคือเราดูบอลเจลีกกันมานานเนาะตั้งแต่สมัยแบบชนาธิปไปไปไปเป็นผู้เล่นเนาะอาจารย์อาจารย์ก็ติดตามเพราะมันมีการถ่ายทอดสดบ่อยๆตอนตอนนั้นก็ถือว่าซัปโปโรเวลาเล่นในบ้านกำลังใจดีแฟนบอลหลั่งไหลเข้ามาเชียร์กันอย่างล้นล้นหลามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมรักของตัวเองให้กำชัยในบ้านให้ได้และซึ่งปกติแล้วเวลาซัปโปโรเล่นในบ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยแพ้เขาแพ้ยาก อ่ะเรามาดูฟอร์มของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสบ้างสิบนัดล่าสุดชนะคู่แข่งสามเสมอสองแพ้ห้าเป็นการชนะราคาสามเสมอราคาสองแพ้ราคาไปห้าถือว่าพักหลังๆแล้วโยโกฮาม่าฟอร์มหลุดอ่าวนะออกอ่าวไปเลยถือว่าออกอ่าวออก ออกทะเล แปซิฟิกไปเลยอะ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันผิดฟอร์มมากโยโกฮาม่าปีนี้มาผิดฟอร์มนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลงทุนกับเขาส่วนใหญ่แล้วขาดทุนเช็คฟอร์มทีมเยือนเป็นยังไงบ้างทีมเยือนอย่างโยโกฮาม่าชนะคู่แข่งสี่ครั้งเสมอสองแพ้สี่ชนะราคาสี่เสมอราคาสองแพ้ราคาไปสี่ถือว่าส่วนใหญ่แล้วก็ยังขาดทุนแล้วก็ห้านัดล่าสุดของเขาที่ออกเป็นทีมเยือนชนะชนะคู่แข่งได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเสมอสองแพ้ไปสองแล้วก็เป็นการชนะราคาแค่หนึ่งครั้งเสมอราคาสองครั้งและแพ้ราคาไปสองครั้งถือว่าโยโกฮาม่าฟอร์มหลุดนะฟอร์มหลุดพักนี้ฟอร์มหลุด วันนี้มาเจอกันกันกับ ซัปโปโรที่มีความมั่นใจเวลาเล่นในบ้านวันนี้ถ้าจะให้เลือกเชียร์ถ้าจะให้เลือกเชียร์อาจารย์ขอเลือกเชียร์ซัปโปโรจะมั่นใจจะปลอดภัยมากกว่าวันนี้ขอเลือกเชียร์ซัปโปโรนะเล่นในบ้านขอเอากำลังใจต่อนัดที่แล้วชนะคู่แข่งมาเยอะวันนี้ขอยิงต่อวันนี้ยังไงก็ขอเชียร์ซัปโปโรในบ้านนะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาสรุปให้ดีกว่าว่าวันนี้ทั้งหมดห้าคู่ห้าทีมอาจารย์ให้เลือกเชียร์ทีมอะไรบ้างคู่แรกบิ๊กแมตช์ของเราซัปโปโรเจอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคู่นี้ อาจารย์ให้เลือกเชียร์คอนซาโดเล่ซัปโปโรคู่ต่อมากัมบะโอซาก้าพบอุระวะเรดไดมอนด์คู่นี้อาจารย์ให้เลือกเชียร์กัมบะโอซาก้าคู่ต่อมา เอฟ ซี โตเกียวพบอวิสปาฟุกุโอกะ คู่นี้อาจารย์ให้เลือกเชียร์อวิสปาฟุกุโอกะคู่ต่อมาโยโกฮาม่าเอ้ย นาโกย่าแกมปัสเอสพบคาชิมะแอตเลอร์คู่นี้อาจารย์ให้เลือกเชียร์นาโกย่าแกมปัสเอส คู่สุดท้ายทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม พบฟิลิปปินส์ ยู ยี่สิบสาม คู่นี้ขอวัดใจ เลือกเชียร์ฟิลิปปินส์ ยู ยี่สิบสาม นะครับผมวันนี้บทวิเคราะห์จะมีประมาณนี้ วันนี้อย่าลืมและก็อย่าลืมก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจให้กับอาจารย์หน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ได้ทำคลิปดีๆหาบทวิเคราะห์ดีๆมาเป็นแนวทางกับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับผมและก็ถ้าใครอยากรับทีเด็ดกับอาจารย์โดยตรงคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เลยอาจารย์ปักหมุดไว้ให้ได้แล้วและก็อย่าลืมอยากพูดคุยอะไรกับอาจารย์ เข้าพูดคุยคอมเมนต์กันมาอาจารย์จะเข้าไปตอบทุกๆคนนะครับผมวันนี้บทวิเคราะห์จะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวอาจารย์จะหาบทวิเคราะห์ดีๆ ทีมฟุตบอลดีๆสำหรับพรุ่งนี้มาไว้ให้เพิ่มเติมและก็จะมาสรุปผลสำหรับบอลวันนี้ให้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ